อำนาจ
ไทยภักดีถ้าไม่ได้ที่นั่งเพียงพอก็ได้แต่พูด
อ่าอย่างนี้ดูถูกกันเกินไป
ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับคุณหญิงหน่อยอ่ะ เรานั่งอยู่บนโต๊ะนี้นะ
ครับ
คิดว่าใครเป็นได้ดีกว่าพรรคไทยภักดีเนี่ยจะสู้ด้วยตัวเองหรือว่าจะไปรวมกับใคร
สิ่งที่เป็นปัญหาของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่ยังเป็นปัญหาอยู่กับประเทศนี้
อืม
คือการใช้อำนาจรัฐในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
อืม
และก็ตามมาด้วยการคอร์รัปชัน
ครับ
เพื่อไปถอนทุน
อืม
สิ่งที่ เราตั้งมั่นว่าพรรคไทยภักดีจะทำอะไร
อืม อืม
กระจายอำนาจกระจายโอกาสกระจายความเจริญ
อืม
อำนาจทางด้านการบริหารราชการแผ่นดินคุณต้องกระจายออกไป
อืม ครับ
รัฐธรรมนูญที่ท่านอาจารย์โภคิน
อืม
บัญญัติไว้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บอกว่า
อืม
ห้า ปีจะต้องกระจายเงินงบประมาณไปให้ท้องถิ่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีกฎหมายแผนขั้นตอนกระจายอำนาจณวันนี้ กระจายเงินงบประมาณให้กับท้องถิ่นแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันนักการเมืองมันไม่จริงใจอ่ะขาด political will อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
นี่ ต้องเรื่องของการกระจายอำนาจ
แต่ไทยภักดีถ้าไม่ได้ที่นั่งเพียงพอก็ได้แต่พูด
อ่าอย่างนี้ดูถูกกันเกินไป
<laughs>
ใจมันใหญ่ใจมันใหญ่
ตั้งใจตั้งใจจะตั้งใจจะดูถูกไปรู้ว่าแล้วจริงๆจะทำยังไง
และก็การนั่งอยู่ในสภา
อืม
ทำได้หมดขอให้คุณมีความตั้งใจจริง
อืมอืมอืม
สองกระจายความเจริญ
ครับ
การลงทุนภาครัฐของภาคเอกชนทั้งสองอย่างเนี่ย
อืม อืม
หันไปดูรอบข้าง
อืม
ไม่ต่ำกว่าสองล้านล้านสำหรับรถไฟฟ้า
อืม อืม
พี่น้องที่อยู่ที่
อืม
บ้านทุ่งสงวนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเราจะขอคลองส่งน้ำอันเป็นโครงสร้างพื้นฐานในการประกอบอาชีพ
อืม
สักร้อยล้าน
อืม
เลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้
ครับ
นั่นคือคุณจะต้องกระจาย
อืม
ออกไป
อืม พรรคไทยภักดีเนี่ยจะสู้ด้วยตัวเองหรือว่าจะไปรวมกับใครไหมทุกวันนี้ผมเห็นมีความเคลื่อนไหวพรรคต่างๆไป ผนวกกันรวมกันวิ่งกันหากันเนี่ยไทยภักดีจะไปไปเดี่ยวไหวเหรอ
ประการแรก ยืนยันว่าไม่รวมกับพรรคไหน
เดี่ยวเดียวเลย
ประการที่สองเมื่อเลือกตั้งเสร็จ
อืม
มีการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ถ้าเรามีส่วนร่วม
อืม
เราก็จะเอาแนวความคิดอุดมการณ์นโยบายของเราเข้าไปร่วมพรรคที่คิดล้มเจ้า ตัดขาดไม่เอา
อืม
พรรคที่ทุจริตไม่เอา
อืม
และประวัติของการเป็นนักการเมือง
อืม อืม
กงล้อประวัติศาสตร์จะหมุนกลับไปสู่การทุจริตอีก
อืม
ดังนั้นเงื่อนไขสองข้อ
ครับคุณเอกนัฏนี่ดู
หนึ่งพรรคพรรคล้มเจ้าไม่เอาสองทุจริตไม่เอา
ครับ ครับ
ไม่ร่วม
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดในสภาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกฎหมาย
อืม
ในเรื่องของการตรวจสอบ
อืม
ในเรื่องของการเสนอแนะ
ครับ
ในเรื่องของการเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน
อืมอืมอืม
เช่นสมมุติว่า
อืม
พี่น้องประชาชนขาดที่ทำกิน
อื
ปรากฏว่าขณะนี้คสช.เข้าไปยึด
อืม
พื้นที่ทำกินของพี่น้องที่บุกรุกเข้าไปในเขตที่ดินของรัฐ
ครับ
หลายล้านไร่
อืม
เสร็จแล้วก็ไปตัดโค่นต้นยางเขาบ้าง
อืม
ตัดทำลายสวนเขาบ้างและเขาก็ไม่ได้เอามาปฏิรูปอะไรเลย
อืม อืม
ผมมีแนวทางว่าแม้จะเป็นพรรคที่สสจำนวนไม่มากพอที่จะเป็นเสียงข้างมากผมจะเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมผู้ที่กระทำความผิดเรื่องบุกรุกที่ดินของป่าและมาจำแนกใหม่
อื
จัดที่ทำกินให้กับพี่น้องประชาชน
ม อืม
นี่คือเป็นการลดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำแค่หนึ่งตัวอย่างณวันนี้ผมเสนอประเด็นว่าวิกฤต
อืม
ของประเทศนี้คือการทุจริตและการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
อืม
เรามานั่งกันสามพรรค
อืม
เราจับมือกันปฏิญาณตนต่อพี่น้องประชาชน
อืม
ว่าเราจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันหรอไหม
อื
ผมมั่นใจว่าประเทศชาติจะดีขึ้นและทุกอย่างจะดีขึ้นและเราจะเป็นพรรคตัวอย่าง
ม อืม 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 พรรคไทยภักดีนี่กำลังคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นรัฐบาลโดยมีสิบแปดที่นั่งก็พอ
ผมคิดว่าทุกคนมีความหวังตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาผลิตนโยบาย
อืม ระหว่าง ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับคุณหญิงหน่อยอ่ะ เรานั่งอยู่บนโต๊ะนี้นะ
ครับ
คิดว่าใครเป็นได้ดีกว่า
หมอวรงค์ครับ
หมอวรงค์มีสิทธิ์คิดได้ยังไงว่าตัวเองจะได้เป็นนายก
คืออย่างนี้ครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้
อืม
ขอให้เราสู้
อืม
ขอให้เราตั้งใจจริง
อืม
วันนี้ไม่เกิดพรุ่งนี้เกิด
ครับแต่พรรคเล็กๆอื่นเนี่ยเขาสลายตัวกันหมดแล้วนะเขาคิด เอาทางรอดตายด้วยการรวมกันหรือไปร่วมกับพรรคอื่นนะนะ
ครับ
แล้วทำไม หมอวรงค์กับคุณถาวรถึงมั่นใจว่าฉันสู้เดี่ยวของฉันอยู่ได้
ดี เอ็น เอ ต่างกันอุดมการณ์ต่างกันจุดยืนต่างกัน
เออ เออฮะ
เพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อเราเดินมาในจุดนี้
อืม
เราตั้งต้นมาจากจุดนี้
อืม
เราก็คิดว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางที่ถูกต้อง
อืม
แต่เมื่อเลือกตั้งเสร็จมิได้หมายความว่าเราจะ ยืนอยู่แบบหัวเดียวกระเทียมลีบ
นั่นสิ
เราพร้อมที่จะจับมือกับพรรคที่มีหลักการตรงกับเรา